เจนนี่ยิวถ่ายพรีเวดดิ้ง ยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับคู่นักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับแฟนนายตำรวจหนุ่มหล่อยิวฉัตรมงคลสมแก้ว หลังก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศว่าเจนนี่ได้ตั้งท้องแล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็เตรียมที่จะวิวาห์กันในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และไม่นานมานี้เจนนี่และยิวก็ได้ควงคู่กันไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่ภาพเบื้องหลังก็สวยปังแล้วล่ะค่ะ เพราะถ่ายพรีเวดดิ้งท่ามกลางสายฝนกับโมเมนต์มองตากันหวานฉ่ำ และล่าสุดช่างภาพก็ได้ออกมาเผยภาพเบื้องหลังให้ชมกันแล้วในแคปชั่นว่า ชมเบื้องหลังถ่ายพรีเวดดิ้ง งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะแค่เบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้งนั้น ยังรับรู้ได้ถึงความรักและความหวานของคู่นี้เลย ซึ่งในภาพพรีเวดดิ้งนั้นก็ไม่ได้มีกันแค่สองคนด้วย เพราะมีลูกน้อยในท้องแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เจนนี่และยิวก็ได้ควงกันไปฝากครรภ์แล้ว และได้ออกมาเพิ่มเติมว่าน้องห้าสัปดาห์แล้วนั่นเอง